เย้เค จุกครับ ได้เวลาแจ้งเกิด เข้าพญาไฟนี่ ถึงเวลาของมวยได้แจ้งเกิดในวงการแล้วนะครับหลังจากที่ปรับมาใหม่สดๆร้อนๆนี่เป็นเกมแรกที่ผมได้จับมวยนะครับ คือผมลองเข้าไปเล่นในโหมดฝึกซ้อมแล้วอ่ะมัน skill 2เนี่ยหลักๆที่มันปรับมานะครับ skill 2สามารถชิงได้ นะครับแล้วก็ passive เนี่ยมันจะมี มันเป็นไอรัศมีครับที่มันทำให้เราเห็นว่าเราจะต่อยหรือว่าเตะได้ไกลเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จะมี stack นะครับทำให้มือใหม่ในเล่นง่ายขึ้นนะครับ ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกูขอร้องเลยมึงอย่าเต้นท่านี้ได้เปล่าวะ เฮียตัวโคตรเท่ เต้นท่านี้มันอายเขาว่ะ เห็นนะทุกคนจะสังเกตว่าเนี่ยพอเราตี stack ลมเนี่ยมันก็จะมีพอเราเก็บตี1ตี2ปุ๊บมันก็จะมีรัศมีเป็นวง ขึ้นมานะครับแสดงให้เราเห็นว่า passive เราเนี่ยมันสามารถเตะได้ไกลแค่ไหนนะครับประมาณนั้นเลยทำให้เหมือนเอามาให้มือใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นเลย เนี่ยครับสมัยก่อนมันจะไม่มี stack ตรง stamina ครับข้างล่างไม่มีนะครับ ตรงที่ผมชอบคือมันชิ่งได้เนี่ยแหละ ทำให้มวยเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันต่อยแรงขึ้นด้วยนะ skill 2อ่ะ โป้ง ฮะ โอ้โหไอช้างมันลาดว่ะ เอาไปหนึ่งหมัด โอ้ผมไม่ได้ออกของด้วยนะครับนี่ขนาดต่อให้ เห็นไหมเมื่อกี้ขนาดผมไม่ได้ออกของ ยังโคตรแรงขอโทษหนอไม่เป็นไรครับเพื่อน คือเนี่ยเวลาเพื่อนคิดว่าเพื่อนผิดนะเพื่อนร้านเราขอโทษแล้วก็จบกันไปนะครับ สังคม RV เนี่ยมันต้องเป็นสังคมที่มันยอมกันได้นะครับเกมมันถึงจะเล่นสนุกนะครับ ใครที่เข้ามาดูไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอ100ไลค์ใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้แฟนหน้าตาดีตอนนี้กูจะโดนแล้ว ถอยมาก่อนดิ งงเนี่ยมันชิ่งได้นะครับ เวลามันตีชิ่งอ่ะถ้ามันโดน creep ด้วยกันอ่ะฮิตที่มันโดนฮิตแรกอ่ะมันจะเท่ากัน นะครับอันนี้ทุกคนพอเข้าใจไหมแต่ว่าถ้ามันชิ่งไปโดนฮีโร่อ่ะมันจะเบาถ้ามันโดน creep ด้วยกันมันจะ damage มันจะเท่ากันนะครับ ไม่งงนะครับไม่งงนะ วะ เรียบร้อยหัวแตก หมัดโคตรแรง เว้ย ผมว่าทุกคนจะไม่งงนะครับที่ผมพูดไปนะครับ คือถ้ามันต่อยโดน creep อ่ะแล้วมันชิ่งไปโดน creep ด้วยกัน damage มันจะเท่ากัน สมมติว่ามันโดน100ชิ่งไปโดน creep อีกตัวนึงมันก็จะโดน100เหมือนกันแต่ว่าถ้ามันเป็นชิ่งไปโดนฮีโร่อ่ะมันจะเบานะครับมันจะเบาลง ประมาณนั้นเลยทำให้ มวยแผ่นเนี้ยมันเล่นแล้วมันเคลียร์ creep ได้ง่ายขึ้นนะครับ เฮ้ย โหเกือบซวยแล้ว เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมจะกด skill 2 auto เพื่อให้มันตีมังกรนะแต่มันไปตี buff ฟ้าเพื่อนเฉยเลยว่ะ เห็นนะเมื่อกี้มันชิ่งโดนคนนะครับมันโดนคนอ่ะมันจะเบา ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับมันไม่ได้ปรับมาให้มันเข้าใจยากนะ มวย patch เนี้ยทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ ว่าตอนนี้ข้างล่างโดนพระเอกต้องมาแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พระเอกมาแล้ว เฮ้ย หูตัวโคตรกระตุก ลาดไม่ทันอีกแล้วกู เมื่อกี้จะ cancel ulti นะครับแต่ว่า ulti มาแบบงงๆโอ้ ช่วงนี้มือชอบลั่นด้วย รู้สึกว่า skill 2มันแรงกว่าเดิมป่าวะ หรือว่ากูคิดไปเองวะ ลองชิมนี่ดู เอาสักหมัดเป้าเพื่อน ของนำยิ่งเล่นสนุกนะมวยมันจะต่อยแรงนะครับ แต่ skill shot ต้องแม่นถ้าเล่นมวย แบบเราเป็น mage ตัว mage assassin ไงมันจะเป็น mage poke นะครับ feel เหมือนลิเลีย แต่ว่าลิเลีย วงมันจะกว้างกว่าไงแต่ว่าแรดมันจะเป็นเส้นตรงนะครับ เราต้องมีความแม่นยำ พระเอกมาล้านละ โอ้ แม่งกูไม่ได้อีกแล้วอ่ะ reflex วัยรุ่นโคตรช้า อุตส่าห์จะรอล้าแต่ลัดเขาไม่ทันเว้ย ปั๊บ โอ้ กูท้อเลยว่ะ เมื่อกี้ passive ขึ้นแล้วนะแต่มันจะมี delay นิดนึงนะครับมันไม่เตะให้ผมเลยอ่ะ เนี่ยถ้าเป็น patch เก่าอ่ะมันจะไม่มีไอ้รัศมีตอนที่เรามี passive อ่ะมันจะไม่มีเห็นเป็นวงบ้านรอบตัวครับถ้าเป็น patch เก่าจะไม่มี มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับว่าระยะมันไกลได้เท่าไหร่ประมาณนั้นแหละครับ ขอหมัดเดียว เย็ดเค จุกทำเพื่อ หัวแตก จุกหลายตายซะ แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้าเมื่อกี้เจอหมัดเคลี้ยงควายผมก็ไปไง ดอกเดียวหลับนะครับ น่าจะได้ป้อมล่างนะครับผมให้เพื่อนรับกลางแทนให้ แต่โบบ้านเรามันมาวะ โบบ้านเราก็เหมือนเป็นการปรับสมดุลนะ แต่ผมว้าบนดีกว่า เพราะว่ากลางเพื่อนรับให้แล้วนะครับ เอลสุน่าจะไม่ไหวโอ้โหไม่ไหวแต่มันกดยันป้อม โอ้โหฟิกยัด เฮ้ย โอ้ กูไม่ทันเขาอีกแล้ว มันลาดแม่นกันจังวะ ขอสักตัวดิ โอ้ กูขอเลยเพื่อน ลาดกูต่อยถ้าลาดกูต่อยมาดิ ถ้าลาดอีกรอบมีเคืองแน่ กูไม่ยอมรับคำขอโทษด้วย ฮะ เฮ้ยมึงไม่ต้องขอโทษกู มึงไปไกลกู ไม่ต้องฮิวกูไม่เอา มึงไปไกลกู มึงไม่ต้องมาทำดีไม่ต้องมาเดินใกล้กูด้วยไป มึงไม่ต้องขอบคุณกูไม่ทันทำให้มึงเลยไป ไม่ต้องมาเดินใกล้กูดิ มันจะลาดผมแหละแต่มันลาดไม่ทันไง กูรู้ คือสังคมเกม RoV นะครับถ้าเราอภัยกันได้เราก็ให้อภัยกันนะครับ อย่าไปด่าเพื่อนนะครับมันไม่ดีนะครับ ผมก็พยายามฟอร์ทีมนะจริงๆผมก็ไม่ได้โกรธเพื่อนนะครับเพื่อนอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะ แต่กูว่ามันตั้งใจไอ้สัตว์ เนี่ยถ้ามันมีโลมเดินให้ผมแบบนี้ผมก็จะเล่นสบายนะครับแบบเป็นคู่กลางอะไรเงี้ยครับ ว่าคนนี้ช้างเขาฝีมือดีเป็นการเล่นโลมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ถ้าคู่กลางทีมไหนมันเล่นแล้วมันเดินได้แล้วที่มันที่ถุยกูพูดที่อะไรเนี่ย ทีมมันก็จะเล่นง่ายนะครับประมาณนั้นเลย แต่ฝั่งเขา 4-4 เยอะนะครับอีลูเมียโอเมก้านะครับ โอ้ยโคตรคอมโบ กระลอกจะตุยได้เวลาแจ้งเกิดแล้ว แต่มันยังเข้าไปไม่ได้นะครับตอนนี้โอ้โห มีฉลามมันมาแล้วว่ะ วิ่งดิครับรออะไรอะ เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุดๆมาดูสกอร์ดิครับตอนนี้ 14-4 นะครับผมคิวไปแล้ว4ตัวตาย0 assist ไป8นะครับ นี่กูเป็น mage หรือกูเป็น support วะเนี่ย หมัดเคลี้ยงควาย ผมนี่คือเมนมวยตั้งแต่เกิด เลือดน้อย 100% เรายังไม่กลับนะครับ เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เฮ้ยโอ้โหมันกดแข็ง ขอบคุณมากเพื่อนอยู่เลย เดี๋ยวกูยกโทษให้มึงด้วย ได้เวลาแจ้งเกิด ทีเดียว โอ้โหไม่ถึงว่า
ส่งออกไปแล้ว
เอาดิช้าง
ช่วยด้วย
มึงเข้าไปนวยกูทีดิเพื่อน แต่ผมต่อยโคตรแรงอ่ะตอนเนี้ย
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โอ้โห คือจะปรับมาทั้งทีอ่ะทำไมไม่ให้มันชิ่งได้หลายๆดอกวะ GM แบบว่าฝั่งตรงข้ามอยู่4ตัวก็ชิ่ง4ตัวเลยอ่ะ ไม่ทำแบบนั้นวะ ชิ่งอาจจะน้อยไปแบบว่า skill 2แบบว่าต่อยแล้วแยกมาประมาณ5หมัดอะไรเงี้ยครับ มันพอจะเป็นไปได้ไหมครับ GM มวยน่าจะโดนแบนอ่ะมึงไม่น่าจะได้เล่นอ่ะถ้าปรับมาแบบนั้นอ่ะ เฮ้ย บางทีผมก็ไม่เข้าใจ skill อิลูเมียนะเว้ยแบบระยะมันได้แค่ไหนวะ เหมือนจะไม่โดนแต่มันก็โดนอยู่ดี ตอนนี้เริ่มต่อยโอเมก้าไม่เข้าแล้วนะครับเขาน่าจะขึ้นทอยมาแล้ว ผมต้องมี Staff of No เจาะเวทนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นต่อยมันไม่เข้าเพราะว่ามันขึ้นไอ้นี่มาก่อนไงอะไรอะ สร้อยเขียวนะครับเวลาเราต่อยมันอ่ะมันเจ็บก็จริงแต่ว่ามันก็จะ regen ขึ้นมาเรื่อยๆไงถ้าเราไม่มีตัดเลือดนะครับ แต่เกมนี้ผมจะไม่ขึ้นตัดเลือดนะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เน้น damage burst มาเลย กลางจบได้เฮ้ยแต่ว่าข้างบนโดนว่ะเงี้ยมันไหวเปล่าวะ เฮ้ยต้องไปบนนะเฮ้ยต้องกลับต้องกลับต้องกลับตัวแล้วว่ะ
รวมตัวบ้านของเรา
คีบเข้าโอ้โหคีบรถถัง ถ้าเคลียร์ไม่ได้จบแน่ โอ้บุกเพลินไง บุกเพลินไปหน่อยนะครับเกือบโดนหลอยว่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อันนี้เกือบซวยจริง ตอนนี้ผมรวยสุดในทีมว่ะ รู้สึกว่ามันต่อยแรงขึ้นเปล่าวะ แต่มันไม่ได้เพิ่ม damage ของ skill 2นะ แต่ทำไมรู้สึกว่ามันต่อยแรงขึ้นวะว่า bug แน่เลยวะ เฮ้ย เดินมาดิขอสักตัวเนี่ยตัวบางๆเนี่ยถ้า mage มันโดนผมชุดเดียวมันก็ตายอ่ะตอนเนี้ย
พุ่มไม้ด้วย
ว่าเรามีอโพคาลิปด้วยนะครับ
พุ่มไม้ด้วย
โอ้ยช้างมันโยกไปข้างบนทำไมวะ แต่ผมต่อยไม่ค่อยพลาดนะ ไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่าแต่จริงๆก็ไม่ฟุกอะครับฝีมืออยู่หรอ โป้ง ได้เวลาแจ้งเกิด ฮะ ฮะ ไม่กลับมึงตายนะ เข่าพญาไฟนี่ทั้งหมัดเคลี้ยงควายทั้งเข่าพญาไฟ โคตรแรง เหมือนว่าตอนนี้ใครก็ได้ แต่ผมจะเข้าแบบมั่วซั่วแบบ ไอ้รอบที่แล้วไม่ได้ละ โอ้โห หมัดเข้าหัวหัวแตกตัวกระตุกตัวกระตุก เฮ้ย กูเริ่มเวียนหัวแล้วเฮ้ย อุ้ยมันเอา execute โอ้โห execute เกือบซวยแล้ว ถอยก่อนเลยว่ะ ดีนะที่ผมไม่สู้มันสุดอะไม่งั้นมันกด execute ผมตุยแน่ พยายามแบบว่าเน้นต่อยเอาระยะนะครับเพราะว่าตัวเรามันทำ damage ได้แบบว่าในระยะไกลไง บัสกูตายได้ไงวะ skill shot ต้องแม่นนะครับถ้าเราจะกดมันได้แบบถ้าต่อยโดนนัดหนึ่งอ่ะพวกตัวบางๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งหลอดดูโป้ง เห็นนะพอชิ่งไปโดนคนอ่ะมันจะเบานะครับ แต่ผมว่าเล่นง่ายเอ้ยโดนนะโดนนะเมื่อกี้โอ้ยมันเกือบตุยว่ะ เหลือนิดเดียวไม่เหลือไว้ทำไมวะ มันหาผมเปิดโปรแน่เลยเมื่อกี้เฟนิกซ์ แต่ว่าดวงมันยังไม่ถึงคาด เข่าพญาไฟนี่โดนโดน โอ้ยนี่ผมต่อยแทบไม่พลาดเลยนะครับ เสยคางไปหนึ่งทีคางแตก มาดิ บอกเลยว่าตอนนี้ใครก็ได้ โคตรแรงอะครับตอนเนี้ย โอ้โหโคตรคอมโบ เห็นผมต่อยป่ะเมื่อกี้เขาห่วงป้อมนะครับ หมัดเดียวอะ โอ้ แต่มันมีตัวแบบว่าตัวยืนค้ำให้ไงโอเมก้านะเขาโซนนี้นะ แต่ว่าเพื่อถ้าเพื่อนมันทำ damage ช่วยไม่ได้แบบว่าตัวมันก็เหมือนค้ำให้ฟรีอะ ตอนนี้มวยมันโหดจัดไงฝั่งตรงข้ามมันก็เลยไม่กล้าเล่นนะครับ มาดิ ขอหมัดเดียวอะ หมัดเดียวครึ่งหลอดโอ้โหไม่ครึ่งนะผมว่าประมาณเลือดเหลือประมาณ 30% นะครับ ถ้าสมมติว่าเลือด มีประมาณ 1,000 ก็โดนไป700อ่ะเหลือ300อ่ะครับ เฮีย ของผมมันนำด้วยไงมันก็เลยจะแรงแปลกๆนะครับ โดนทีมีดุ้งอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมโชว์เมกาคิวเลยก่อนจบเกม เอาไปหนึ่งหมัดโอ้โห แรงว่ะแรงว่ะ ถึงเวลาแจ้งเกิดอีกรอบแล้วรอบนี้ผมไม่พลาด เน้นความชัวร์ เฮ้ย เอา แล้วกูกดแข่งไม่ติดโอ้โหพระเอกตายตอนท้ายอีกแล้วว่ะ ผมจะกดแข่งแล้วไม่แต่แข่งไม่ได้เมื่อกี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ 11 2 12 นะครับ โอ้โห damage 200,000 41% เวอร์จัน 200,000 ใน15นาที โคตรเยอะว่าผมต่อยโดนบ่อยได้ไงแล้วก็บวกกับการที่มันสามารถชิ่งได้ครับมันก็เลยโอกาสที่มันโดนเนี่ยมันก็เลยแบบว่ามันก็เลยสูงขึ้นไง พอมันโดน creep แล้วถ้าคนมันอยู่ใกล้มันก็จะชิ่งไปโดนคนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้มวยผมว่ามวยในแผ่นเนี้ยมันจะเล่นง่ายขึ้นว่ามือใหม่ก็ถ้ามาเล่นก็ง่ายนะเพราะมันจะมี stack แล้วมันก็จะมีรัศมี เป็นรอบๆตัวครับทำให้รู้ว่า เวลาเรามี passive เนี่ย มันจะเตะได้ไกลประมาณไหนนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสรุปเลยคือเก่งขึ้นนะครับสำหรับมวยในแผ่นนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยคนดูทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน